สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เราจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับข้อแตกต่างระหว่างรถ Alphard X Hybrid และ Alphard Z นะคะ พร้อมด้วยรถมือสองคุณภาพนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอ๋ก็เพิ่งจะหายไข้นะคะ ติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะ เสียงไม่มีนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก <coughs> มีหลายคนถามมาว่า X Hybrid และตัว Z ต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ฝ่ายขายเป็นผู้แนะนำนะคะ ทุกท่านนะคะ เสียงไม่มีจริงๆเอาละค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมเซลนนท์นะครับผม โอเคครับ
คุณนนท์จะทำอะไรคะวันนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวระหว่างตัว Alphard Z นะครับกับ Alphard X นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ
รุ่นไหน Z คะ รุ่นไหน
ถ้ามองจากด้านนอกครับเราจะสังเกตง่ายๆเลยรุ่นไหนที่เป็นตัว
X คะ
Z ก็คือจะมีไฟตัดหมอก ถ้าเป็นตัว X จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับจากด้านหน้านะครับอันนี้คือจากด้านหน้านะครับแต่ถ้าในคันนี้เราจะใส่ชุดแต่ง Modellista มาให้นะครับในสำหรับ Alphard X ตัวนี้นะครับ
สำหรับ Alphard X Hybrid นะคะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าจัดรายการนะคะ
X Hybrid คันนี้ ใช่
ราคาพิเศษนะคะคันเดียวนะคะ คือคันนี้สีขาวนะคะ มาด้วยชุดแต่งอะไรคะ
Modellista ครับ
ราคา
ราคารถ 2,890,000 บาทครับผม
ขออภัยค่ะ <laughs> เสียงเห็นไม่มีจริงๆนะคะเซลล์มั่วแล้ว
2,890,000 บาทครับ
นะคะ ก็อันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น Alphard X Hybrid นะคะด้วยราคา 2,890,000 บาท และถ้าเป็น Alphard Z Hybrid นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 3,390,000 บาท แต่ว่าในราคานี้เป็นตัว Low Option แต่ถ้าตัว Top Option ราคาก็อัพขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้พาชมค่ะว่ามันต่างกันอย่างไร
โอเคครับนอกจากไฟตัดหมอกนะครับถ้าสำหรับตัวรุ่น X Hybrid นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟแบบกระพริบปกตินะครับถ้าในรุ่น
ขึ้นไปเปิดดูได้ไหม
ได้ครับ
ทรายเปิดคันนู้น นะคะ คันนี้เป็น X Hybrid คันนี้เป็นรุ่น Z นะคะ จะเห็นว่าไฟเลี้ยวต่างกัน โทษทีไม่มีเสียงจริงนะ เพิ่งหายไข้นะคะ
ใช่
แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น
ถ้าตัว Alphard X นะครับจะเป็นไฟแบบกระพริบ ถ้าในรุ่น Alphard Z นะครับจะเป็นไฟแบบ Sequential จะเป็นวิ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคถ้าต่อมานะครับผมตัวล้อของตัว
นะคะ
Alphard Z จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับในรุ่น Alphard X จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วครับผม
ปิดไฟได้เลย
เครื่องยนต์ถ้าเป็นตัว 2.5 Hybrid เหมือนกันครับแต่ถ้าตัว
เป็นเครื่องเท่าไหร่คะอามาบอกค่ะ
เป็น2เครื่อง 2,500 cc ครับ Hybrid นะครับผม250 แรงม้าแต่ถ้าเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ178 แรงม้าครับผม
ค่ะนะคะ คือถ้าเป็นตัวไฮ Alphard เนี่ยมี 2 เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีเบนซินล้วน 182 แรงม้า และถ้าเป็นตัวไฮบริดจะเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีไฮบริด250 แรงม้า อย่าเพิ่งรำคาญเสียงเอนะเอก็รำคาญเสียงตัวเองเหมือนกันค่ะ อันนี้ตะเบงแล้วด้วยเสียงไม่มีจริงๆเอาไปต่อค่ะ
โอเคครับ ถ้าต่อไปนะครับจากภายในนะครับ ถ้าในรุ่น Alphard X นะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับ เบาะจะเป็นการเบาะแบบปรับแมนนวลทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบบ 8 ที่นั่งนะครับผม โอเค
ในขณะถ้าตัว Z จะเป็นตัวนี้
โอเค ถ้าเป็นรุ่น Z นะครับ จะเป็นภายในจะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มีระบบเบาะอุ่นเบาะเย็นให้เรียบร้อยนะครับผมในรุ่น
เป็นเบาะหนังด้วย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้า
ปรับ
ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าของตัว คันนี้ นนท์พาชม
ครับถ้าด้านหน้าของตัว Alphard X นะครับ หน้าจอจะขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะมีตัวKevlar นะครับ ลาย Kevlar อยู่ตรงขอบประตู แล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ
พวงมาลัยจะไม่มีลายไม้
ที่จะตั้ง ใช่ครับพวงมาลัยจะไม่มีลายไม้เหมือนตัว X
ค่ะ
จะเป็นแค่หุ้มหนังปกติครับผม
2.5 Z เท่าไหร่คะ
เริ่มที่ 3,390,000 นะคะ แต่ไม่มีลดนะคะ ถ้าราคานี้นะคะ เป็นตัวออปชันไม่ครบนะคะ ตอนนี้ที่มีลดเลยจะเป็นตัวที่ออปชันเต็มนะคะ สนใจไงสอบถามเพิ่มได้อ่ะบอกต่อค่ะ
คันนี้เท่าไหร่ครับ
เบาะค่ะ
X คันนี้เท่าไหร่
โอเค ตัวนี้ 2,890,000 ครับผมเนี่ย
จัดรายการคันเดียวนะราคานี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับแมนนวลทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกหรือการปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ปรับพนักพิงนะครับ ใช่ จะเป็นเบาะแมนนวลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวหลังคาตัวนี้จะไม่ใช่หลังคาที่เป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ในรุ่น Alphard Z จะเป็นหลังคาแบบ twin moonroof นะครับ
คือถ้าตัว X Hybrid เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามันถือว่าเป็นตัวประหยัดเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังดูเปรียบเทียบกับรถมือสองอยู่
ใช่
นะคะ ขยับมาอีกนิดนึงได้รถใหม่ป้ายแดง
ถูกต้องครับ
นะคะ ได้ดอกเบี้ยรถใหม่
ใช่
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ คันแรก เสียงไม่มีก็พยายามพูดเพราะเซลล์จะพูดไม่เก่งเลย <laughs> ทำไมพูดไม่เก่งเหมือนตอนที่คุยกันฮะ
เนี่ย ไม่ค่อยออกกล้องครับ
อ๋อประมาต่อเลยค่ะ
ตัวท็อปราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตัวท็อปของ
เริ่มต้นที่ 339 นะคะ แต่ว่าออปชันเนี่ยถ้ามีออปชันเพิ่มขึ้นก็ราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับออปชันนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์
ศูนย์ 02-587-4666 ครับผมหรือ 086-668-1999 ครับผม
ค่ะ 086-668-1999 ขอบคุณค่ะเสียงไม่มีแต่เซลล์ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
พี่เอหายไวๆนะ
<coughs>
ลืมหมด
ประตูท้าย
โอเคครับนอกจากนี้ครับฝาท้ายตัวของตัว Alphard Alphard X น่าจะเปิด Alphard X จะเป็นแบบระบบ manual ครับแต่ถ้าในรุ่น Alphard Z จะเป็นระบบไฟฟ้าครับเป็นการเปิดฝาท้ายแบบระบบไฟฟ้า
คันนี้พับเบาะแบบไหนครับ
หมายถึงพับเบาะช่วงไหนครับ
คันนี้นอกจากได้ชุดแต่งโมเดลแล้วนะคะจะได้ตัวไฟท้ายนะคะที่เป็นชุดแต่งด้วยนะคะ อันนี้มีชุดแต่งด้วยก็คือบอกแล้วค่ะว่าคันนี้จะรายการพิเศษคันเดียว 2,890,000 บาทนะคะแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้ว Alphard X จะอยู่ที่299นะคะ
299ครับ
แล้วก็ไม่มีชุดแต่งด้วยแต่คันนี้มีชุดแต่งให้นะคะ
ไม่มีชุดแต่งใช่ มีคันนี้คันพิเศษคันเดียว
แถมประกันภัยด้วย1ปี
ครับผม
นะคะเปิดท้าย
นี่ครับ ถ้าพับเบาะหลังเหมือนตัว Alphard Z เลยครับก็คือพับแขวนได้เหมือนกัน
แล้วแถวสองนะครับลูกค้าอยากดูแถวสอง
แถว2 สไลด์ครับใช่ครับ
ฝั่งนี้
ท่านลูกค้าที่จะเข้าไปนั่งด้านหลังก็คือเข้าด้านนี้ได้เลยนะคะ เลื่อนเบาะ แถว2มาด้านหน้าค่ะ ก็คือสามารถเข้าได้2ข้างเลยนะคะ เลื่อนเบาะมา แล้วก็พนักพิงก็เข้าด้านหลังได้เลย ก็จะเป็น8ที่นั่งค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็เบาะหลังเนี่ยมันจะดีตรงที่ คนตัวใหญ่นั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะสำหรับ X Hybrid เพราะว่าเบาะมันไม่กระชับตัวนะคะเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ที่นั่งแล้วแบบจะค่อนข้างสบายเบาะไม่มาบีบตัวลองดูคันนู้นได้ค่ะนะคะ
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ต่อลิตรครับกี่กิโลต่อ
ตัวนี้จากสเปคของเขานะคะอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 22 กิโลต่อลิตรแต่การใช้งานจริงเนี่ยกลายเป็นต้องมาพูดเองแล้วนะคะการใช้งานจริงจากลูกค้าใช้งานจริงจะตกอยู่ประมาณ 16-17 กิโลต่อลิตรนะคะสำหรับตัว Hybrid และถ้าเป็นเบนซินล้วนเนี่ยจากที่ใช้เองตกประมาณ 10-11 กิโลต่อลิตรนะคะเอาละค่ะพาชมต่อเลยนนท์
โอเคครับ
คันนี้ออปชั่นพิเศษมีอะไรบ้างพาชมด้วยค่ะ
โอเคถ้าคันนี้นะครับตัวคันนี้จะเป็นตัวออปชั่นเต็มนะครับจะมีตัว Head Up Display ด้านหน้านะครับมีระบบถอยจอดอัตโนมัติครับกระจกเป็นแบบ Inner Mirror นะครับ โอเคครับแล้วก็จะมีตัวเตือนคนขับหมดสตินะครับในรุ่นนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะต่างกับตัวAlphard X นะครับก็จะมีลายไม้เข้ามานะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม โอเค สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะเป็นเบาะแบบ VIP แบบนี้นะครับจะมีการปรับ ตำแหน่งเบาะไฟฟ้าอยู่ด้านในนะครับ
บันได
แล้วก็มีบันไดข้างสไลด์ไฟฟ้าให้นะครับผม
แล้วก็ระบบช่วยจอดเลยบอกหมดยัง
บอกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีตัว Toyota Safety Sense มาให้ทั้งหมดนะครับหลังคาเป็นแบบ Twin Moonroof นะครับมีม่านไฟฟ้าปิดให้นะครับ โอเค
ค่ะ
นอกจากนี้ด้านหลังครับ ตัวฝาท้ายครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัว Alphard X เมื่อกี้เราจะเป็นเปิดแบบแมนนวลนะครับ เบาะแถว3ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ช่องตรงกลางก็เราสามารถเดินจากตรงกลางทะลุเข้ามาตรงนี้ได้โดยไม่ต้องเลื่อนเบาะนะครับจะไม่เหมือนตัว Alphard X ที่ต้องเลื่อนเบาะก่อนเราถึงจะเข้ามาเบาะที่3ได้นะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราให้คุณทรายพาไปชมกับ Alphard มือสองด้วยนะคะสำหรับ Alphard นะคะนี่มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ <laughs> เสียงไม่มีแต่ก็อยากจะพูด <laughs> ปิดประตูหน่อย คันนี้เป็น Vellfire นนท์บอกซิทรายก็ได้ค่ะ บอกซิ Vellfire มีเครื่องอะไรบ้าง
ทัวร์ Vellfire นะคะ จะมี 2 เครื่องยนต์นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Vellfire 2.5 Hybrid Z Premier ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ อยู่ที่ 250 แรงม้าเลยค่ะ คันนี้ก็จะได้กระจังหน้าแบบหล่อๆ แนวสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ
และมีเครื่องอะไรอีกคะ
มีเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะนะคะ Vellfire 2.4 เทอร์โบนะคะคันนั้นจะเป็นแรงม้าจะอยู่ที่ 279 แรงม้าเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วน
ตัวท็อปราคาเงินสดเท่าไหร่ครับ
ตัวท็อปตัวไหนคะ
Vellfire ครับ
Vellfire ตัวท็อปสุดจริงๆมันมีหลายราคามากมันขึ้นอยู่กับ option
จะอยู่ที่ออปชั่นด้วย
คือจริงๆอ่ะถ้าท็อปสุดเลยก็จะอยู่ที่269นะคะ369เป็นตัวไฮบริดนะแต่ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบก็จะอยู่ประมาณ4ล้านกว่านะคะเทอร์โบตอนนี้เราไม่ได้เอาเข้ามาต้องเช็คใหม่ว่าประมูลเท่าไหร่นะคะประมาณ4ล้านกลางๆนะคะแต่ว่าเรามีสีเทา
ค่ะ
สีเทาเท่าไหร่
สีเทา Vellfire 2.5 Hybrid นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,790,000 บาทค่ะ
มันเป็นสีใหม่
เป็นสีพิเศษ สีใหม่
สีใหม่แพงกว่าปกตินะคะสีใหม่สีพิเศษนะคะราคานี้ก็คือ Vellfire นั่นก็คือ Alphard เราไปชมรถมือสองต่อเลยค่ะ เสียงไม่มี
รถมือสองคันนี้นะคะ
ตะกุกตะขักนิดนึงนะคะ
คันนี้นะคะเป็นรถมือ 2 คุณภาพดีเป็นรถฝากขายในโครงการ Win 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 นะคะตัวนี้ Toyota Alphard SC Package นะคะเป็นตัวท็อปน้ำมันล้วนเลยนะคะรถปี 2021 ค่ะนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 69,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะเป็นไมล์แท้แน่นอนรถสภาพดีรถฝากขายในโครงการของเราของพี่เอ๋การันตีนะคะ ตัวนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 2,290,000 บาทค่ะแล้วก็พิเศษเครดิตดีนะคะฟรีดาวไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้84งวดนะคะงวดละประมาณ 38,340 บาทเท่านั้นเองค่ะ
แล้วเราจริงๆเรามีเข้ามาอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะจะเป็นสีดำ
สี รถปี
ปี 18 ค่ะ
ค่ะพอดีรถเพิ่ง turn มาจากลูกค้านะคะแต่ทีนี้รถมันมีรอยขีดข่วนมานะคะเราก็เลยทำเคลมทำสีให้นะคะอยู่ในระหว่างที่เคลมทำสีอยู่นะคะก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงก็จะแวะเข้ามาชมหรือทักมาถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะคันนั้นราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะเข้ามาดูได้ค่ะ คันนั้นอยู่ที่ 1,990,000 บาทค่ะ
1,890,000นะคะวิ่งอ
เพิ่มราคาเฉย
ยู่ที่
ประมาณ 83,000
83,000 นะคะ
ใช่เป็นสีดำ
ค่ะเอาพาชมคันนี้หน่อยค่ะ
คันนี้เป็นรถของลูกค้าเราเองนะคะรถออกที่ AEY เลย
คันนี้ลูกค้าฝากขาย
ใช่ค่ะตัวคันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งโมเดลลิสต้ารอบคันเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ
พาชมไมค์ค่ะ
ล้อ 18 นิ้วนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 60,000 ค่ะ 69,000 ค่ะสภาพแบบภายในเนี่ยสวยมากๆนะคะคันนี้จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะทั้งคู่หน้าและแถว2นะคะแล้วก็คู่หน้าเนี่ยจะมีลมอุ่นลมเย็นด้วยนะคะเป็นรุ่นท็อปเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเช่นกันแล้วก็182 แรงม้าเลยค่ะ หุ้มด้วยเบาะหนังลายไม้นะคะพวงมาลัยด้านบนนะคะ แถว2ก็จะเป็นซันรูฟนะคะ สามารถเปิดได้ถ้าเป็นตัว SC นะคะเป็นซันรูฟเปิดได้แล้วก็มีม่านปิดให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีไฟ Ambient Light ด้วยนะคะ ทั้งหมด 16 เฉดสีนะคะนี่ปรับไฟฟ้าหมดเลย
คุณพัชราพรถามมาว่า Alphard Exclusive เราราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ Alphard Exclusive เรานะคะมีมา คันหนึ่งเป็นสีดำนะคะเป็น 4 wheel ราคาอยู่ที่ 4,590,000 บาทนะคะ สนใจทักมาเสียงอีกไม่มีนนท์ช่วยพูดหน่อยดิ เสียงไม่มีจริงๆนะแต่ว่าคือไม่ได้ไลฟ์มาเป็นอาทิตย์แล้วก็เลย พาให้ชมแล้วก็คนถามมาเยอะนะว่าAlphard X กับ Z ต่างกันยังไงก็เลยถ้างั้นก็ให้เซลล์ช่วยแล้วกันอ่ะ
โอเคครับ
SC30 สามารถ turn Z New ได้ไหมครับ
เชิญได้ครับ
ได้เลยค่ะ
พูดสิ
ได้ครับ
ได้ราคาดีไหม
ราคาดี
ราคาดีครับ
ราคาดีเพราะใคร
เพราะคุณเอกการันตีครับ
<laughs> ราคาดีแน่นอนค่ะนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าจะ turn เป็นรถตู้ด้วยกันนะคะทักมาได้เลยอันนี้บอกลูกค้าหมดยัง
เรียบร้อยค่ะ
เริ่มปะ
ถ้างั้นนนพาชมทรายก็ได้ปะทรายดีกว่าทรายคล่องกว่าไปพาชมนะหนาวแล้วนะรถเปิดประทุนนะ
ใครจะดู Mustang ครับ
อ๋อ
Mustang ราคาเท่าไหร่
Mustang นะคะราคาจัดรายการพิเศษ
จัดรายการด้วย
3,690,000 บาทค่ะ เป็น Mustang 2.3 Eco Boost นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยจัดแคมเปญพิเศษ ดาวเริ่มต้นเพียง 690,000 บาทค่ะตัวนี้
คันเดียว
คันเดียวค่ะจัดรายการพิเศษพี่เอให้แคมเปญพิเศษเลยสำหรับคันนี้เท่านั้นนะคะ
ดาวเท่าไหร่
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 690,000 บาทค่ะ
ค่ะแถมประกันภัยชั้น1ฟรี1 ปีจัดราย่การราคาพิเศษคันเดียวนะคะสีแดงนะคะ
ใช
ค่ะพาชมรอบคันเลย เสียง
แล้วก็ต่อด้วย LC เลยนะครับ LC ราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะได้ LC ตอนนี้นะคะมีทั้งตัว 250 แล้วก็ LC 300 มีทั้งตัว ZX นะคะตัว LC ZX First Edition นะคะ
มาชมค่ะ พาชมเลย
เดี๋ยวดูตัว GR Sport ก่อนก็ได้นะคะ
ตอนนี้เรามีพร้อมส่งมอบเลย3สีสีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ถ้าคันนี้นะคะจะมีสีดำนะคะสีขาวแล้วก็สีแซนสีนี้เลยนะคะเป็นสีพิเศษเลยสีนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะมีให้พร้อมส่งมอบ3สี
อันนี้เป็น LC เลย
เป็น LC 250 ZX และก็เป็นรุ่น First Edition ด้วยค่ะ
ค่ะและคันนู้น
ถ้าส่วนคันนี้เป็นLand Cruiser นะคะ LC 300 GR Sport ค่ะ ดูเลยค่ะคันนี้จะมาพร้อมชุดแต่ง GR Sport รอบคันเลยนะคะลูกค้าจะได้กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลย นะคะ เขาก็จะมาด้วยหูกระจกสีดำมือจับสีดำนะคะตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีโลโก้ตัว GR ด้วยนะคะ เข้าได้ไหมไม่ดูภายนอกก็ แล้วก็ภายในก็จะตกแต่งพวกเบาะเขาจะ ปักด้วยตัว GR Sport นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะ
ขอราคาตัว LC สีน้ำตาลหน่อยครับ
LC 4 LC 250 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เริ่มต้น 5,690,000 บาทค่ะ ตัว LC 250 นะคะ ก็ลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ค่ะ มันจะมีหลายรุ่นเลยค่ะ
ค่ะ พาไปชมสปอร์ต2คันข้างหน้าเลย
สำหรับด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้จะเป็น Chevrolet Corvette C8 นะคะ 3LT นะคะ ตัวนี้เป็นรถผู้บริหารค่ะ เป็นรถพี่เอเองเลย เป็นตัว Convertible นะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษ พี่เอจัดราคาพิเศษ 7,990,000 บาทค่ะ
เขาบอกว่าหนาวแล้ว
<laughs> หนาวแล้วเอาไปเปิดประทุน
หน้าหนาว รับลมชิวๆเสียงไม่มีแต่ก็อยากจะพูด <laughs> แล้วก็จะเป็น SL5 นะคะ
เป็นตัว AMG SL 55 4MATIC ค่ะ
รถเปิด ประทุน ค่ะ
ราคา 14,800,000 บาท ราคาพิเศษเลย
ค่ะ แล้วเรามีตัว GR86 พาชมยัง
GR86 ยังเลยค่ะ เมื่อกี้ผ่านมา
พาชม
ตัว GR86 ก็จัดแคมเปญพิเศษ
GR86 2,390,000
ใช่ค่ะ
พาชม GR86 ค่ะ
GR86 มีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ สีขาวราคาพิเศษ 2,390,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะรอๆเลย
เป็นตัวท็อปด้วย
ใช่ค่ะ
ฝากเบอร์โทรเลย
ตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 025874666 นะคะ หรือ 0866681999 หรือ แอดไลน์ AEY Auto นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย
มีใครถามอะไรมาเพิ่มเติมไหมคะ
ลูกค้าถามว่าโตโยต้าอะไรครับ
ตัวนี้เป็น Toyota GR86 ค่ะ
ค่ะนะคะ
เป็นรถแบบสายซิ่งสายสปอร์ต
รถสายซิ่งสายสปอร์ตนะคะเอาละค่ะก็สนใจทักมาเนาะ นะคะ Alphard Vellfire มีรถพร้อมส่งมอบไหม
มีรถพร้อมส่งมอบครับ
ค่ะนะคะสนใจยังไงทักมานะคะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนเสียงไม่มีจริงๆนะเพิ่งหายไข้ค่ะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะก็ขอให้ ดูแลสุขภาพนะเอกก็ว่าเอกก็ดูแลแล้วแต่ก็เป็นจนได้เนาะ นะคะไข้หวัดสายพันธุ์เอค่ะไข้หวัดใหญ่นะแต่ว่าวันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่า ลงคอ นะ ไม่พูดเดี๋ยวไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับพักผ่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Small, and I get so fired up that my heart's sped up. Never thought I'd feel this way. I know I'd beg the moon to make you stay, but the farther that I am from you is the best for me. Promise that you won't trip.
Told me don't trip, say you'll be right back. Left me on red, now I need an ice pack. I used to wait.